สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้นะครับ อากาศดีวันเสาร์แดดออก <coughs> นำรถมาล้างสักหน่อยหนึ่งนะครับ ใช้รถมานานนะครับ ก็อาศัยสิ่งใด ก็รักษาสิ่งนั้นนะครับ เพื่อจะได้อาศัยสิ่งนั้นไปนาน นึกถึงคำของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ เจ้าพระคุณสมเด็จ พระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร เจ้าวาดวัดธรรมมงคล หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์เมื่อครั้งอุปสมบท เป็นพระภิกษุ เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนนะครับ ที่วัดธรรมมงคลกรุงเทพมหานคร วันนี้ก็มีโอกาสมาอยู่ถึงสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ด้วยบุญแห่งร่มผ้ากาสาวพัสตร์วันนี้ก็ยังนึกถึงคำของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่นะครับ เป็นเหมือนเครื่องเตือนสติเตือนใจ ให้ได้มีชีวิตอยู่ แม้จะไม่ได้อยู่ในวัดเหมือนที่เคยอยู่ แต่ก็ยังไม่เคยออกจากบวรพระพุทธศาสนานะครับ ก็ยังทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งของผู้นำคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประกาศในแผ่นดินสหรัฐอเมริกานะครับ ในฐานะของอนุศาสนาจารย์คนหนึ่ง ในกองทัพบกสหรัฐอเมริกา ก็เหนือความคาดหมายไม่เคยคิดว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะครับ ก็ด้วยความตั้งใจที่ดีส่วนหนึ่งนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็ได้รับความเมตตาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ได้สนับสนุนส่งเสริมให้โอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนปฏิบัติและฝึกหัดพัฒนาตนเองมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ยังทำหน้าที่ตรงนี้อยู่ต่อไป ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนแห่งใดก็ตามนะครับ ก็จงฝึกฝนตนเองเป็นบุคลากรที่ดีในสังคมนั้นๆนะครับ โอเคนะครับ Hi
What can I get started for you?
uh we I want to have like a regular.
The nine dollar.
Uh yes, so you want to pay it right now?
Perfect.
Can I pay?
Uh, yes, that'll be nine even for you.
Okay, all right, thank you.
Thank you.
Be back. ก็ <coughs> เป็นแบบ drive thru นะครับ ง่ายดีนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ก็เป็นแบบธรรมดานะครับ เก้าเหรียญ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้า ตอนนี้เป็นด้านหน้าแล้วนะครับ ก็มีแบบธรรมดาแบบดีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตามระบบตามยุคสมัย ครับช่วงนี้ก็รอนะครับนึกถึงคำของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับก็กล่าวไว้อีกครั้งหนึ่งว่า เมื่อเราอาศัยสิ่งใดต้องรักษาสิ่งนั้นจึงจะได้อาศัยสิ่งนั้นไปนาน เมื่อเราอาศัยสิ่งใดต้องรักษาสิ่งนั้น จึงจะได้อาศัยสิ่งนั้นไปนานนะครับ ก็เสร็จแล้วก็คิดว่ามีเจ้าหน้าที่นะครับช่วย นะก็จะฉีดทั่วไป ครับ <coughs> ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยฉีดล้าง นะครับก็เก้าดอลลาร์นะครับ โดยประมาณนี้ นอกจากฉีดล้างแล้วก็จะมีเครื่องนะครับก็ดูว่ายังไงต่อไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าที่ในประเทศไทยมีหรือเปล่านะครับคิดว่าน่าจะมีนะครับ แต่ว่าไม่เคยใช้พอดีมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับก็ใช้ตรงนี้แหละนะครับ ก็เล่าสู่กันฟังนะครับว่า ชีวิตประจำวันของแต่ละบุคคลก็แตกต่างกันไป ช่วงนี้สถานการณ์โควิดในสหรัฐอเมริกานะครับทาง Northwest ภาคเหนือฝั่งตะวันตกนะครับก็ยังมีอยู่นะครับอากาศแม้จะเริ่มอบอุ่นแล้ว นะครับแต่ว่ากลางคืนก็ยังเย็นอยู่นะครับ ฉะนั้นก็สถานการณ์โควิดก็ยังต้องเฝ้าระมัดระวังกันแม้ว่า จะมีการฉีดวัคซีนบ้างแล้วนะครับแต่ก็ยังต้องดูแลตนเองนะครับก็ยังต้องใส่หน้ากากเอ่อก็ยังต้องใส่หน้ากากก็ยังต้องทำหน้าที่ ของการดูแลตนเองไปดูแลสังคมไปนะครับ เป็นเรื่องปกติ ตามธรรมดาของคนทั่วไปนะครับที่ยังต้องอยู่ในสังคมนะครับก็ เขาอาศัยเราเราอาศัยเขาพึ่งพาอาศัยกันนะครับ เป็นการให้เกียรติเราให้เกียรติเขาดูแลสุขภาพ นะครับก็ดูแลกันไปนะครับ รถตรงนี้ก็เราใช้มานานก็ดูแลรักษาบ้างนะครับ เพื่อสุขอนามัยที่ดีนะครับก็ดูแลไป สะอาดกายเจริญวัยสะอาดใจเจริญสุข เมื่อรถสะอาดก็ปราศจากโรคภัยนะครับก็ดูแลกันไปตาม ความเหมาะสมตามวิสัยนะครับก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับในช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับที่เมือง โอลิมเปียรัฐวอชิงตันสหรัฐอเมริกานะครับขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านครับสุขสวัสดีครับ